วันจักรี ประวัติวันจักรี วันจักรีหรือในภาษาอังกฤษคือ Chakri Memorial Day เป็นวันหยุดราชการในประเทศไทย ตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปี วันจักรีเป็นการรำลึกถึงการสถาปนาราชวงศ์จักรี ซึ่งเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2325 โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกประถมบรมราชวงศ์จักรี เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ความสำคัญของวันจักรี วันจักรีเป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อระลึกถึงคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประเทศชาติ และเป็นวันรำลึกถึงความสำคัญของประชาธิปไตยในประเทศไทย โดยประเทศไทยมีความก้าวหน้าอย่างมากนับตั้งแต่เปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช 2475 ความก้าวหน้านี้เกิดจากความพยายามของราชวงศ์จักรีและปวงชนชาวไทย วันจักรีถูกตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลใด วันจักรีถูกตั้งขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยทรงประกาศให้วันที่ 6 เมษายนเป็นวันหยุดราชการในปีพุทธศักราช 2461 เพื่อเป็นเกียรติแก่การสถาปนาราชวงศ์จักรีโดยบูรพมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี กิจกรรมที่กษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงปฏิบัติในวันจักรี ในวันจักรีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า และในวันนี้เป็นธรรมเนียมที่สมาชิกในราชวงศ์ไทยรวมถึงพระมหากษัตริย์จะเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศลให้กับบูรพมหากษัตริย์ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วในกรุงเทพมหานคร เป็นการบำเพ็ญกุศลและถวายความอาลัยแด่พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีในอดีต กิจกรรมที่ประชาชนควรปฏิบัติในวันจักรี หน่วยงานราชการเอกชนและภาคประชาชนจะจัดกิจกรรมเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและมหาจักรีบรมราชวงศ์เช่นจัดพิธีถวายบังคมพระรูป จัดนิทรรศการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆ ประชาชนจะเข้าเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อถวายความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย เข้าร่วมพิธีทางศาสนา วันจักรีมักจะมีพิธีทางศาสนาเพื่อเทิดทูนราชวงศ์จักรี ชมขบวนพาเหรดและการแสดงทางวัฒนธรรม โดยปกติจะมีขบวนพาเหรดและการแสดงทางวัฒนธรรมในจังหวัดใหญ่ๆทั่วประเทศไทยเพื่อเฉลิมฉลองวันจักรี ติดธงชาติและตราพระปรมาภิไธยตามบ้านและที่ทำงานเพื่อแสดงความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กรุณากดติดตามและให้กำลังใจกันได้ที่ ClassStart Academy ขอบคุณค่ะ